สวัสดีคุณผู้ชมครับดูวันนี้เจออะไรครับตำนานชุดเก่าในต้ากูเบกินเบาเออร์ประตูอิ์เชคครับและนี่สำรองเห็นปะหน้าโรมารรโอครับกับโยันครับโอ้โหต้องจัดปะมาทุกคนเข้ามาแล้วฝากกุไแล์กูติดตามครับไม่ว่าแพ้เออชนะหรือเสมอมาอันนี้ลงจากสกตรีมนะโอเคไปะฮะอ ไม่เจอเทีมแบบนี้นานมากครับแทบจะไม่ค่อยเจอด้วยซ้ำนะใจะเย็นใจเย็นมาดิอโอ้ยมามาน่าจะเป็นคนที่แบบหรือรหัสมาเล่นนะผมว่านะมาเล่นเลยอะ่ะแล้วสวยดิมอรินี่อะ่ะรู้จักไหมสวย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 ใจเย็นใจเย็นไปก่อนวิง่งสวยครับมิซ มาดิครับอย่าพูดยังหนักได้ว่าโอเคเฮ้ยใ,ใครที่มีทีมตำนานแบบตัวเก่าอย่างนี้คอมเมนต์มาได้นะครับผมว่าน่าจะน่าจะมีอยู่โอเคน่าอยู่ได้อยู่มาเตโอนะน่าจะมีคนแบบยังยังเก็บไว้นะส่วนตัวผมไม่ค่อยมีเลยนะครับก็คือขายไปหมดแล้วเมื่อก่อน,อนมันมันจับทาม จะทาม่ค่อยถูกอ๋อโอเคขยับลูกสูตรนะลูกสูตรนะนับหนึ่งดีครับอะมาแล้วครับนี่ปีเตอร์เช็คตัวเนี้ยร่างนี้เป็นร่างที่แบบ้าก,ก่อนนู้นนะเขาบอกโอ้โหโคตรเหนียวเจอเช็กร้อยสองผมด้วยอะ่ะมาดีเกมเนี้ยแต่โดนไปแล้วนะแต่โดนทักทายได้แค่ทักทายก่อน นะครับผมเช็คร้อยสองนะเฮ้ยตัวใหม่ล่าสุดตัวใหม่ล่าสุดเจอตำนานเช็คเลยเลยว่ะตำนานของปีเตอร์เช็คอะตำนานที่ยังหาเจอเล่นอยู่อะในเกมอะไปเขาเรียกเมื่อก่อนเช็คทองใจเย็นครับเจลาใจเย็นโอ้ว่ามันไม่จ่ายว่ะเดี๋ยอย่รีบลุกขึ้นมาเบื้อนสวยมาก สวยสวยมากไปรอแป๊บสวย,ยต้องไหนโอเคไปจุดโอ้โกดดับมันทัดออกอะไรวะเนี่ยมาดิโมโม,โมเจอโรเบิร์ตซันหน่อยเปล่าเจอเจอโรเบิร์ตซันหน่อยเปล่า มาครับเสมนั่นแหละโอเคเดี๋ยวรู้กันยกมือไว้เอโต้วสวยยกมือ,อมสายยกมือแลวนะเปิดม,มือเข้าไว้ไปก่อนมิเนบนโดจะเย็นจะเย็นสวยมาครับนายมี It's good of spell e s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  p a i โอ้โหโรดี้โอ้เข้าทางอีกอะไรอยู่เนี่ยสวยแทงมาก่อน,นเนด,นดี๋ยวย้ำดิย้ำดิยกยกยกอุ้ยที่ได้อยู่ได้อยู่โอ้เปิดเบี้ยวโอ้โลเวซั่ม โอ้โหตัวปวดบอลของผมมาลุกฟุดอไม่เข้าอย่างนี้ไม่เข้าอย่างนับสองดีครับมารินี่ขอบคุณครับนับสองดีโอ้โหสุดเอื้อมปลายมือปิเตเชอาปราบบุกด้วยมา บุกหนึ่งขีดมาครับเฮ้ยโอ้บีได้อยู่โอ้เกือบวาเช็คเราก็เกือบวายก์วายกไว้โอเคจุกไปดิเขาสองเฮ้ยเอกโอเคสวยมา ได้อยู่โอ้โหเช็คเราก็เกือบไปนะเช็คเราก็เกือบไปนั่นเนี่ยโอเคยิงเขาก็รีไว้เกมนี้จัดว่าเอาอยู่นะเอาดิเดี๋ลูกเขียก่อนนั่นแหละโอ้ยปปเป้เหรอเปเป้วะนี่ไงเทคนิค ติดเล่นอีกแล้วติดเล่นอีกแล้วลูกหากินเอา้าใจเย็นใจเย็นอุนแน่โดนนะครับไม่ค่อนไม่โดนไม่โดนได้ไงไปก่อนโอ้โหจบละโอ้โหเอาไม่อยู่หะเฮ้ยตัวนี้เก่งว่ะตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ยอุนแดเนี่ยไปช่วยช่วย นั่นแหละเอาถึงเรียบร้อยดีโล่งๆมาครับนับสามลิโอเนลเมสซี่ควิคเคาเตอร์ครับมาทํางานครับควิคเคาเตอร์ทํางานใจยเย็นนี่ไงจิเวโต้ย้ำไปมาที่นี่ไป ใโตใจเย็นไปโอู้น่าจะแทงช่องว่ะเอ็มเอ็มอเหลือจะเทือเฮ้ยอุ่นเดขอบคุณครับโอ้ยเช็คเราก็ไม่เอาอะไรเลยเนี่ยไม่มีช็อตเซฟเลยอืยมาไปไปไป อ้าวสวยได้นะ่ะได้นะ่ะออกข้างได้นะ่ะโอ้โหมาเช็คทองนะโดนไปสามแล้วอืมเบคกินก็ยังยืนดี่ะไปสวยถึงเอโตเอโตได้เสา มาครับนับสี่เฉยเมสซ่ลูนตะิกโอ้เอโตมันต้องงี้ดิครับมาโดนนะไปสวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นมอริี่ตัวนี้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 โอ้แข่งโปก๊ก ไปในมีครับสวยครับเมซี่แล้วแฮตตี่ครับโอ้โหขวาก็มาเลวเนวเมซี่โอโ้เกิดจากควิเกาเตอร์อือ้อเช็คก็ไม่เอาอะไรแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหหายเลยโอเคมามา เมือว่าหมดความมั่นใจไปดิเบ์ลิงแฮมโดนโอ้โหสวยไปก่อนชุขอบคุณช่วยจัดลิเบอรี่ครับไปครับเร็วว่าเร็วว่าเร็วว่าดิเร็วว่าสวยเอามาโรเบอร์สัน้น โอ้หนี่ไงไปอื้มโอ้โหโดลิเบรลี่ออกอีกมาแปดสิบแปดไม่มีปัญหาแล้วมาครับเจอชุดตำนานชุดเก่าไงไปไปสวย ใจเย็นแล้วเรียบร้อยเอโต้ยิงแล้วปิดกล้องไปปิดกล้องครับนับหกสูมเมลเอโต้แล้วยังไงครับแล้วโอเคมาสวยค่อยไป อืมช้าไปแล้วแล้วเรียบร้อยครับนี่โอ้โหเอาเลื่องเมเซบอลกลับด้วยถือว่าดีว่ะอัดคลิปถูกจริงๆวันนี้โอ้โหดวงดีวันนี้